เนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับ TALK WITH JAE EP 1 เรียนวิศวะ 3 ปีครึ่งใช้เงินไปเท่าไหร่ หลายคนนะครับที่ได้ดูคลิปนั้นไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆนะครับน้องๆ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับอาจจะมีคำถามนี้เกิดขึ้นใช่ไหมครับว่าเฮ้ยใช้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพอจะมีวิธีลดค่าใช้จ่ายหรือเปล่านะคำตอบของวันนี้ก็คือ
จากคำถามของหลายคนที่ว่า จากคำถามของหลายคนที่ว่า จากคำถามของหลายคนที่ว่า
ก่อนไปชมนะครับฝากทุกคนนะครับช่วยกด Subscribe ให้ผมถึง 1,000 Subscribe เร็วๆนะครับผมจะพยายามอัพคลิปให้บ่อยที่สุดนะครับเท่าที่จะทำได้นะฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันใน EP ที่ 2 แล้วนะครับกับผมเจแปนใน TALK WITH JAE ครับจากคำถามของหลายคนที่ว่าเฮ้ยใช้เงินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอพอจะมีวิธีลดค่าใช้จ่ายได้หรือเปล่าคำตอบของวันนี้ก็คือได้ครับดังนั้นครับผมจะพาทุกคนนะครับไขคำตอบพร้อมกันจากวิธีที่ผมรวบรวมมาในวันนี้ครับไปกันเลยครับโดยวิธีลดค่าใช้จ่ายที่ผมได้รวบรวมมาในวันนี้นะครับมีทั้งหมด3วิธีด้วยกันครับ 1. พักหอในมหาวิทยาลัย EP ที่ผ่านมานะครับก็ได้พูดไปคร่าวๆแล้วนะครับว่าเรื่องราคาที่พักนะครับของหอในนะฮะอยู่ที่ 1,050 บาทต่อเดือนราคาประหยัดกว่าหอนอกอย่างน้อยๆเลยนะครับ 30% ด้วยกันนะฮะอ้างอิงจากมหาลัยที่ผมเรียนนะครับ 2. ใช้รถรางให้บ่อยสุดในแต่ละมหาวิทยาลัยนะครับก็จะมีรถบริการรับส่งวิ่งรอบมหาวิทยาลัยกันอยู่แล้วใช่ไหมครับเช่นในมหาวิทยาลัยของผมนะครับก็จะมีรถรางนะครับให้บริการนะครับตั้งแต่เช้าถึงเย็นและที่สำคัญนั่งฟรีครับ 3. กินข้าวในโรงอาหารของมหาวิทยาลัยแน่นอนครับว่ากับข้าวในโรงอาหารของมหาวิทยาลัยนั้นนะครับมีราคาที่ต่ำกว่าข้างนอกอย่างแน่นอนนะครับโดยมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่10 บาท 20 บาท 30 บาทว่าไปแล้วแต่มหาวิทยาลัยนั่นเองครับ เอาละครับมาถึงตรงนี้นะครับทุกคนก็ได้ดูวิธีการลดค่าใช้จ่ายทั้ง3วิธีไปกันเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับคราวนี้อาจจะมีน้องๆหลายคนนะครับถามว่าพี่ครับแล้วถ้าผมอยู่หอในไม่ได้ล่ะครับแล้วถ้าใช้รถราง แล้วผมต้องรอนานจนไปเรียนสาย แล้วผมจะทำไงล่ะครับพี่แล้วถ้าผมไม่อยากกินข้าวในโรงอาหารของมหาวิทยาลัยแล้วล่ะครับ ผมควรจะทำยังไงครับพี่
น้องๆทุกคนฟังพี่ให้ดีนะครับ ต่อจากนี้พี่จะมีทริคดีๆมาแนะนำให้น้องๆฟังนะครับ ทริคนั้นคือทำงานพาร์ทไทม์
น้องๆสามารถหาเวลาทำงานพาร์ทไทม์นะครับทำไปด้วยเรียนไปด้วยนะครับโดยที่รายได้นะครับเท่าที่พี่พอจะทราบมานะฮะอยู่ที่30 บาทต่อ1ชั่วโมงนะครับซึ่งน้องๆนะครับสามารถหารายได้นะครับอย่างน้อยๆนะครับ100 บาทต่อวันกันเลยทีเดียว เป็นไงกันบ้างครับทุกคนกับ 3 วิธีลดค่าใช้จ่ายระหว่างเรียนกับ 1 ทริคดีๆ ที่ผมได้นำมาฝากในวันนี้ครับ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับ โดยทุกคนนะครับสามารถกดได้ตรงนี้ที่เขียนว่า Subscribe อยู่นะครับ หรือเพื่อนๆนะครับสามารถค้นหาชื่อตามที่ขึ้นให้อยู่บริเวณตรงนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆกด Subscribe แล้วนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับที่ผมได้สร้างสรรค์ขึ้นมาเพื่อทุกคนครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันได้ใหม่นะครับกับผมเจแปนใน TALK WITH JAE สวัสดีครับ น้องๆทุกคนฟังพี่ให้ดีนะครับ น้องๆทุกคนฟังพี่ให้ดีนะครับ
ฟังพี่ให้ดีนะครับ
สำหรับวันนี้ครับก็ขอตัวลา สำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับพบกับผมได้ใหม่นะครับเจแปน พบ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกับผมนะครับ พบกับผมได้ใหม่ครับ ยังวะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันได้ใหม่นะครับกับผมใน TALK WITH JAE สวัสดีครับ